คือตอนนี้ก็อายุก็แบบเกือบจะ40แล้วอะต้องแบบทำอะไรสักอย่างแล้วอะค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณแอมตอนทำนี้เจ็บไหมเอ่ย
ไม่เจ็บเลยคือแบบได้ยินหลายคนพูดมาว่าแบบการทำ Thermage แบบมันจะแบบเจ็บมากเลยพอมาทำครั้งนี้แบบเซอร์ไพรส์มากสบายทำไปยิ้มไป
ในช่วงวัยสัก 30 เนี่ยก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเหมาะสมในการทำเนาะเพราะว่าคอลลาเจนเราพออายุเกิน 30 เนี่ยก็จะเริ่มมีการ
ลดลงนะคะ
ลดจำนวนด้วยนะครับการจัดเรียงของตัวคอลลาเจนก็เริ่มจะไม่ดีละเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำ Thermage ในช่วงที่มันเริ่มมีการทรุดตั้งแต่เริ่มต้นพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เกิดการฟื้นฟูได้ค่อนข้างเยอะดีกว่าตอนที่เราไปทำตอนที่ปัญหามันเยอะๆละ 60 70 80เนี่ยใช่มันค่อนข้างจะกระตุ้นยากนะครับ
แก้ไม่ทันแล้วนะคะ ค่ะหลังจากที่แอมทำ Thermage ที่ issaveeclinic นะคะเวลาไปบินเนี่ยเพื่อนๆใน flight ก็จะแบบทักแบบเอ้ยทำไมหน้าเรียวจังเลยไปทำอะไรมารู้สึกเลยว่าแบบหน้าเป็นกรอบขึ้นมากๆเลยค่ะแล้วก็เวลาถ่ายรูปเนี่ยคือเวลาเอียงอย่างเงี้ยคือแบบหน้าจะเรียวขึ้นมากเลยอะค่ะก็รู้สึกว่าแบบคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกทำแบบโปรแกรมเนี้ยที่ issaveeclinic ค่ะ